ความสามารถในการอ่านและเขียนของนักเรียน โรงเรียนวัดกลางคลองสระบัว สำลีเคลือบราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 1 ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ช่วงชั้นที่ 1 จนถึงช่วงชั้นที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โรงเรียนมีการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ PDCA 1. P-Plan มีการเตรียมการสอนและวางแผนในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทุกระดับชั้น D Do มีการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ C Check มีการนิเทศติดตามการวางแผนและการดำเนินงานเพื่อให้เป็นไปตามจุดประสงค์ A Act มีการนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เด็กมีผลทางด้านการอ่านออกเขียนได้ที่ดีขึ้น ช่วงชั้นที่ 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นักเรียนมีการพัฒนาความสามารถในด้านการอ่านที่ดียิ่งขึ้น หลังจากที่ได้รับการปฏิบัติตามนโยบาย
ทุกวัน ยอมรับ นอนา พอพา ยอยาหอขา
ด้านการเขียน นักเรียนมีการพัฒนาการทางด้านการเขียนและมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเขียนที่ดีมากขึ้น
สี่ สี่ยอหญิง สี่ยอหญิง สี่ยอหญิง
ห้า
ช่วงชั้นที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีพัฒนาการทางด้านการอ่านและการเขียนที่ดียิ่งขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและการเขียนสูงมากขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านการอ่านและการเขียน ผ่านทางเครื่องมือที่คุณครูได้จัดทำขึ้น โดยการใช้กระบวนการ PDCA
มาในปริมาณที่มากพอจะทำให้เขื่อนสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หากแต่มีสิ่งที่ควรระมัดระวังในฤดูฝน3เรื่องคือ 1. โรคที่เกิดขึ้นได้บ่อยในฤดูฝนเช่น โรคหวัด โรคไข้เลือดออก โรคน้ำกัดเท้า และอื่นๆ หากมีอาการป่วย ควรไปพบแพทย์ทันที 2. สัตว์มีพิษร้าย เช่น งู ตะขาบ หากถูกสัตว์มีพิษกัด
ความสามารถในด้านการเขียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงมากขึ้นตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้
ปากกาลูกปากกาน้ำเงิน ตอนนี้เราจะใช้ปากกาแล้วนะ ไม่ใช้ดินสอใดๆทั้งสิ้น